ไม่รู้ช่วงนี้พี่ซีเป็นอะไรค่ะ ชอบถามอยู่ได้ว่าคุยกับใครอยู่เลยถือโอกาสเปิดตัวแฟนเลยดีกว่า พี่ซียังไม่รู้นะคะ นี่ไงคะแฟน 2 เลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อกี้เล่นๆ คือจริงๆเนี่ยจะมารีวิว gadget แบบง่ายๆ สบายๆ บ้างเหมาะกับอากาศร้อนๆ แบบนี้นะคะ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะจาก Anitech หน้าตาคือดูมินิมอลมากเลยอะมันสามารถแบบนี่ปรับทิศทางของลมได้ด้วยนะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงไหนของห้องก็ดูแบบโอเคเลย เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่แบบดีไซน์ดี มีความเป็นแบบเรโทรนิดนึง คือก็ดูแบบสวยอยู่นะ หลังจากที่แจและทีมงานได้ลองใช้พัดลมตั้งโต๊ะตัวนี้มากว่า 2 อาทิตย์แล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปข้อดีให้ฟังกันว่าพัดลมตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงค่ะ แน่นอนขึ้นชื่อว่าพัดลมหลายคนก็ต้องถามว่าแล้วลมแรงแค่ไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเอาสีเขียวดีกว่า สีเขียวนะ การปรับพัดลมปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันก็คือแรงเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 วิธีการนะคะ กดปุ่มด้านบนตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปพัดลมนะ อันนี้คือ 1 1 ก็แบบเบาๆ เป็นเบาๆ 2 2ก็ถือว่าเย็นนิดนึงได้อยู่นะ คือถ้านั่งจ่อกันเงี้ยทำงานก็ถือว่าโอเคเลยนะ ส่วนเบอร์ 3 เห็นไหมผมปิวแล้วผมปิวแล้วเบอร์ 3 ได้อยู่นะ คือแบบถ้าร้อนมากๆก็เปิดเบอร์ 3 นั่งจ่อคนเดียวก็โอเคเลย คือพอมันเป็นพัดลมไซส์เล็กแบบนี้จันก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าลมมันจะแรงเหมือนเรานั่งจ่อกับพัดลมเนาะ เพราะว่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันก็คือทำหน้าที่เหมือนเพิ่มเป็นตัวช่วยเพิ่มเติมอะคือถ้าคุณอยู่ในออฟฟิศแล้วมีแอร์แล้วบางจุดที่แอร์มันไม่ถึงอะถ้าคุณเอาตัวนี้ตั้งไว้มันก็จะช่วยดูดความเย็นมาแล้วทำให้คุณเนี่ยเย็นสบายมากยิ่งขึ้น คุณจะได้ไม่ต้องเพิ่มแอร์ไปรบกวนคนอื่นเผื่อใครแบบหนาวร้อนไม่เท่ากันค่ะ แล้วในเรื่องของเสียงเสียงดังหรือเปล่าเมื่อกี้ที่จันเปิดให้ฟังนะนี่คุณก็จะได้ยินเลย นี่คือระดับ1ระดับ 2 ระดับ 2 เริ่มมีเสียงอื้อขึ้นมานิดนึง ระดับ 3 ก็เริ่มมีแบบขึ้นมาดังนิดนึง คุณอาจจะได้ยินผ่านเสียงไมโครโฟนอยู่แล้วเนาะ คือถ้าคุณตั้งในห้องเงียบๆอ่ะ มันก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงพัดลมทำงานทั่วไปปกติค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดเพลงทุกอย่างเสียงนี้ก็จะไม่ได้รบกวนเลยค่ะ มันก็ถือว่าอยู่ใน range ที่ปกติเลยค่ะ แล้วถ้าคุณอยากให้มันเย็นเพิ่มเติมสามารถทำได้ไหม บอกเลยว่าทำได้ เพราะว่ามันมีช่องใส่น้ำอยู่ด้านบน คือมันเหมือนแอร์ตัวใหญ่อะที่แบบไปตั้งอยู่ที่บ้านที่ใส่น้ำแข็งลงไปได้ ตัวนี้ทำได้เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เปิดออกมาใส่น้ำเย็นลงไป ใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ได้ แล้วแต่คุณเนาะ ใส่ได้สูงสุด 240 มิลลิลิตรค่ะ แต่เวลาถือเนี่ยคุณก็ระมัดระวังนิดนึงอย่าให้มันแบบหกนะ อ๋อ เห็นปุ่มตรงนี้อีกอันนึงไหมคะ ปุ่มเหมือนหยดน้ำ3หยดเนี่ย คือเมื่อคุณใส่น้ำเข้าไปข้างบนแล้ว แล้วกดปุ่มนี้มันจะมีเหมือนไอน้ำพุ่งออกมาข้างหน้า ก็เหมือนแบบเพิ่มให้มันเย็นขึ้นอีกนิดนึง รวมถึงเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับคุณได้ด้วยค่ะ เหมือนแบบ humidifier อะพวกแบบเหมือนอากาศมันแห้งเกินไป ก็สามารถมีตรงนี้เพื่อให้มันชุ่มชื้นยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเวลาใช้งานต้องเสียบปลั๊กค้างไว้หรือเปล่า คือจริงๆแล้วตัวนี้ค่ะ มันชาร์จแบตโดย USB-C ด้านหลังตรงนี้ คือมันมีแบตเตอรี่ในตัวคือ 2,000 มิลลิแอมป์ถามว่าใช้งานพอหรือเปล่าใน 1 วันสำหรับแจนที่ลองใช้งานมา คือเราไม่ได้เปิดไว้ตลอดเวลาเนาะ เพราะบางทีแบบมันเย็นแล้วเราก็หยุดบ้าง หรือว่าออกไปพักเที่ยงเราก็หยุด มันก็สามารถใช้งานได้ 1 วันอยู่นะ แล้วถ้าสมมติเสียบไปด้วย ใช้งานไปด้วยทำได้ไหมทำได้ค่ะ ก็เสียบไป เสียบค้างไว้ จะเสียบกับแบบปลั๊กหรือจะเสียบกับ power bank ทำได้หมดเลยค่ะ แล้วถ้าใช้นานๆวิธีการดูแลรักษาเป็นยังไงใช่ไหมคะ คือแน่นอนการใช้พัดลมนานๆเนี่ยมีฝุ่นเกาะเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ การทำความสะอาดก็ง่ายๆ คุณสามารถดึงออกมาแล้วก็ทำความสะอาดด้านในได้เลยค่ะ ง่ายๆเลย ถ้าถามเรื่องความแข็งแรงทนทาน ถามแจนะ เท่าที่แจลองใช้งานดูถือว่าโอเคเลยมันแข็งแรงอยู่ แต่ว่าคือไม่ใช่คุณไปโยน drop test เงี้ยไม่ได้แน่นอนนะ แต่คือตัวเนี้ยถ้าเอาไปตั้งกระแทกนิดนึงไม่เป็นไรเลยค่ะ ดีไซน์สวยน้ำหนักถือว่าเบาอยู่นะ ถ้าคุณเติมน้ำอาจจะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าวิธีการหิ้วก็แบบดูดี เพราะว่าเขามีสายหนังตรงนี้ค่ะ คุณสามารถหิ้วได้ง่ายๆเลย มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียว ราคาจับต้องได้เป็น gadget ที่คุณเอาไปตั้งไว้ในบ้านดูหรูหราแต่ราคาโอเคเลยค่ะ 879 บาท ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใน LINE @wowgadget นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดู gadget เพิ่มเติม gadget เด็ดๆ สามารถดูผ่าน IG wowgadgetbyc ค่ะ ถ้าใครอยากดู gadget แปลกๆล้ำๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ